Death Invitation บอร์ดเกมสยองขวัญโดยพี่นัทปิ่นโต วางขายแล้ววันนี้ สวมบทบาทเป็นฆาตกรสุดโหด หรือผู้รอดชีวิตที่ต้องหนีตายจากคฤหาสน์สุดหลอน ร่วมมือหักหลังเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันได้ถึง 8 คน นี่คือบอร์ดเกมคุณภาพฝีมือคนไทย มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง ในราคาเพียง 1,250 บาทเท่านั้น สั่งปุ๊บสินค้าพร้อมส่งทันทีและมีจำนวนจำกัด อย่าช้า สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับของช่องนัทปิ่นโตนะ วันนี้ก็มาพบกับเกมสยองขวัญอีกแล้วตอนแรกผมหนักใจมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเกมที่ผมหยิบมาเล่นวันนี้เนี่ยการ์ดจอผมจะรับไหวหรือเปล่า เพราะว่ามันใช้แบบเทคโนโลยีขั้นสูงมากๆอ่ะในการ run เนี่ยกราฟิกของภาพเนี่ยเห็นไหมคมกว่าภาพปกติมาก ไฟเป็นไฟไม้เป็นไม้พื้นเป็นพื้นหญ้าเป็นหญ้าครับมันละเอียดมากครับผมเกมนี้ชื่อว่า Silent Flames เป็นเรื่องราวของคนที่ถูกชวนไปอยู่อาศัยที่บ้านของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยแบบไปเช็คไปแคมปิ้งกันไปทำความสะอาดบ้านกันทุกอย่างดูราบรื่นหมดจนกระทั่งมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่เลวร้ายที่น่ากลัว เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรตามพี่มานะครับกับเกม Silent Flame เปลวเพลิงที่เงียบงันภาพสวยมากครับ ว้าว ต้องใช้ frame gen ไหมเนี่ย ฉันอยากเยี่ยว นี่คือประโยคแรกของเกมคุณภาพ ฉันอยากเยี่ยว I want to pee ครับ โอเค ไปเยี่ยวกัน แล้วฉันก็เลยลุกขึ้นมา กลางดึกไงปวดเยี่ยว ฉันใส่กางเกงยีนนอนด้วยนะ ไม่ใช่อะไร แล้วฉันจะเยี่ยวลำบากนิดนึง Take the flashlight ครับ ให้เราหยิบไฟฉาย ไหนว่า อันนี้เราอยู่ในกระท่อมไม้แบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือน อ๋อนี่เหมือนโฮมสเตย์อ่ะทุกคน บ้านหนึ่งมี2เตียงอะไรอย่างเงี้ย หยิบไฟฉายออกไปข้างนอกบ้านที่มืดสนิท กด F เปิดไฟ อ้าว มึงไม่มีห้องน้ำในบ้านเหรอ นี่เราอยู่ในเพิงหมาแหงนเหรอเนี่ย แบบ กระต๊อบหนึ่งมีแค่ห้องนอน2ห้องเลย โอเคแล้วต้องไปเยี่ยวตรงไหนคราวนี้ รอบๆก็เป็นป่าหมดนั่นอะไรอ่ะ เหมือนตรงนั้นจะมี something ต้นไม้ ป้าย รั้ว อุ้ยเฮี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 ย เสียงอะไรวะ เสียงหญ้า ไม่มึงจะไปเยี่ยวที่ไหนเนี่ย มึงต้องไปเยี่ยวไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ข้างบ้านก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ โอ้ย ชิบหายแล้ว common sense ของผู้ชายอย่างเราอ่ะ คือถ้าคุณเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ปวดเยี่ยวกลางดึกในบ้านกลางป่าแบบนี้คุณจะไปเยี่ยวตรงไหนไกลขนาดนั้นเลยเหรอ หรือมันมีกระท่อมเยี่ยวอยู่หรือยังไง หาก่อนนะ เดินไปมันก็เป็นขอบต้นไม้หมดแล้วอะอ๋อนี่ไง โอ้สร้างซะห่างบ้านเลย อึ๊บ ส้วมหลุมลูกผู้ชายอย่างเราไม่ปิดห้องเยี่ยว แล้วมีเสียงคนหายใจแฮกๆมาแอบดูอยู่ตอนเราเยี่ยวด้วยคืออะไรเนี่ย เสียงหื่นกระหายนี่มันคืออะไรครับ ฉันรู้สึกเบื่อจังอันนี้น่าจะเปลี่ยนมาเป็นอีกตัวละครหนึ่งมันน่าจะดีนะถ้าได้กินอะไรกลางดึกแบบนี้ออกไปซื้อขนมข้างนอกดีกว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นฉันอยากจะเยี่ยวในห้องน้ำก่อนเกมนี้เป็นอะไรกับการเยี่ยวตัวละครทุกตัวต้องเยี่ยวตัวแรกก็เยี่ยวตัวที่สองก็จะเยี่ยวหรือว่าเหตุการณ์นี้มันมีบางอย่างที่สอดคล้องกับการเยี่ยวไปดูกันอันนี้แบบคนละ location เลยนะเมื่อกี้คือบ้านกลางป่ากระท่อมกลางป่าอันนี้คือแบบอารมณ์เหมือนอพาร์ตเมนต์เหมือนบ้านในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ห้องนอนไม่ใช่สิต้องเยี่ยวห้องน้ำสิ อึ๊บ นี่โถเยี่ยว ห้องน้ำที่เปล่าเปลือยเยี่ยวเลยครับ อ่ะ เป็นคนรักการฉี่ เจ้าของเกมที่สร้างเกมก็คง รักการฉี่อู้ สบายตัวสุดๆไปเลยอ่ะ นี่สินะการเยี่ยวที่ถูกต้องเนี่ย เอาล่ะฉันพร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า ไปขึ้นรถ แปลว่า ร้านค้าอยู่ไกลเหรอครับเดี๋ยวลองดูประตูทีละบานบานไหนไปบานไหนด้วย อ๋อนี่โรงรถเลยแล้วอีกบานหนึ่งก็คือประตูหน้าบ้านเลยถ้ามีโรงรถแปลว่าไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ต้องเป็นบ้านเดี่ยวเป็นบ้านเดี่ยวถึงจะสามารถแบบเปิดโรงรถออกถนนได้อะไรเงี้ยอ่ะ อึ๊บขึ้นรถ มีคนบอกว่าหูรูดใหม่ใกล้ฉันเกมนี้ นี่ครับแล้วรถก็ถูกขับออกไปด้วยความเร็วฮะ มุมกล้องน่าสงสัยสุดๆเหมือนมีใครแอบมองอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แล้วเราก็ลงจากรถครับในที่สุดหลังจากขับมาครึ่งชั่วโมงฉันก็มาถึงสถานีโอ้โหเซเว่นอยู่ไกลมากนะเอาละฉันหิวแล้วเนี่ยฉันจะเข้าไปสั่งอาหารซะหน่อยไม่ใช่เซเว่นละมั้งทรงนี้เหมือนมาแบบร้านอาหารเลยหิวจริงอะไรจริงเนี่ย เป็น dining เลยอะอ่ะมา คาเฟ่เลยครับ สีหน้าของคนที่ไม่มีหน้าตานี่มันเป็นยังไงนะขอดูหน่อย พี่ๆในร้านนี้แต่ละคน เจโดแบบ เงาดำพาดหน้าครึ่งหนึ่ง เราเลยถามไปว่าพี่ง่วงเหรอครับไม่เสือกได้ปะฮะ ชิบหายโอเคครับเอานี่กูผิดเหรอเนี่ยคิดในใจถ้าเป็นเหตุการณ์จริงในชีวิตจริงสมมติเจอคนคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่เราจะเดินเข้าไปถามเขาไปว่าโทษนะครับพี่ พี่ง่วงเหรอครับคุณจะกล้าถามไหมอย่าหาทำนะครับเขาง่วงก็ปล่อยเขานอนไปอย่าไปยุ่งกับเขา อันนี้ก็ยืนคอหัก เป็นคนคอแข็งมากนะครับ ดูจาก ลำคอของเขาแล้วเนี่ย เอาสวัสดีครับพี่ ต้องการทานอะไรครับพี่ เราเลยถามไปว่า พี่ชายขายพิซซ่าไหมฮะ อ๋อแน่นอนสิน้อง แน่นอนเลยนะ ถ้าน้องอยากจะซื้อแล้วก็ น้องสั่งได้เลยนะ หรือว่าน้องอยากได้อย่างอื่นไหมจ๊ะฮึ เอาพี่ฮะงั้นผมเอาพิซซ่ากันฮะ โอ้ได้เลยนะ น้องรอแป๊บนึงนะโอเคไหมโอเคครับพี่มากินพิซซ่าที่ร้านนี้ครับพี่ง่วงป่ะฮะอ๋อไม่เสือกนะน้องพิซซ่าได้แล้วนะน้องนี่เลยยังไงก็ตามนะน้อง พี่ต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าพี่อยากจะบอกอะไรน้องซะหน่อยนะคืนนี้อ๋อได้เลยพี่พี่อยากบอกอะไรผมฮะไม่เสือกนะน้องตั้งแต่พี่เห็นน้องเข้ามาในนี้พี่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะพี่ไม่ค่อยโอเคกับน้องเท่าไหร่อ่ะหมายความว่าไงอ่ะพี่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะพี่แค่แบบมีความรู้สึกอ่ะแบบมันเป็นเซนส์แต่มันบอกว่าเอาเป็นว่าน้องระวังตัวแล้วกันนะโอเคไหมโทษทีนะที่พี่ไปทักน้องอะไรแบบนี้อ๋อ ได้เลยพี่ขอบคุณนะฮะ เราก็เลยหยิบพิซซ่ามาแค่กูเดินเข้ามาก็รู้สึกไม่ดีแล้วเหมือนแบบ ไม่รู้ว่ามันตังหงิดใจอะใช้คำว่าตังหงิดใจแล้วกันไม่เสือกได้ไหมพี่แล้วเราก็เลยกินพิซซ่านะครับซึ่งแบบ โอเคอะพี่ข้างหลังไม่อยากให้เราเสือกเราก็ไม่เสือกเขาส่วนพี่คนนั้นเตือนเราเราก็รับฟังด้วยความหวังดีแต่ตอนนี้เราหิวเรากินก่อนกิน มัมมัม พูดพิซซ่าก็หิวขึ้นมาอยากกิน25 นาทีถัดมา นั่งกินอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะโหเพื่อนพิซซ่าที่นี่โคตรแจ่มว่ะฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่าวันหลังค่อยมาใหม่เอาล่ะถ้างั้นได้เวลาจ่ายตังค์ละอ๋อนี่ยังไม่จ่ายเหรอนึกว่าแบบซื้อหน้าเคาน์เตอร์แล้วมานั่งกินครับก็จ่ายเลยพี่คนนั้นกลับไปแล้วนะพี่ชายเช็คบิลฮะ ว่าไงครับน้องพี่พิซซ่าเท่าไหร่ฮะพี่ พิซซ่าน้องเหรอ9 ดอลเนี่ย9 ดอลก็ประมาณแบบ300 กว่าบาทอะเนาะโอเคพี่ ขอบใจนะน้อง ยังไงก็ คือ น้อง ไม่เสือกได้ไหมพี่ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะ ขอบคุณครับพี่ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะ มัวซัวไปหมดแล้วกูอึ๊บ โอ้ย หยุดนะอุ้ยพี่ตกใจหมดเลยเฮ้ๆโทษทีเจโร่เลนดี้ถามจริงมึงเล่นอะไรเนี่ยอันนี้เพื่อนชื่อเลนดี้ฮ่าฮ่า โทษทีโทษทีเจโร่ต้องการอะไรจากกูไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะมาถามอะไรซะหน่อยอะถามอะไรอะคือเอางี้กูอยากจะชวนมึงไปอยู่ที่บ้านปู่กูบ้านหลังเก่าของปู่กูไปเปล่าไอ้บ้านที่อยู่กลางป่านะ ไปเปล่า พอดีกูแบบไม่ค่อยสบายใจต้องไปที่นั่นคนเดียวอ่ะโอเคโอเคไปอยู่แล้วว่าแต่ไปเมื่อไหร่อ่ะฟังดูเหมือนแบบจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พักผ่อนเหมือนกันงั้นพรุ่งนี้เลยปะล่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านปู่กูเลยโอเคได้เลยอดใจรอไม่ไหวแล้วโอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันตอนบ่ายได้เลยเยี่ยมเลยแจ๋วไปตกใจหมดเลยแล้วรถก็ รุ่นกลับไป ว่าแต่เกี่ยวอะไรกับการเยี่ยว ยังคาใจอยู่ว่าเกี่ยวอะไรกับการเยี่ยว ฉันรู้สึกง่วงจังเลยตอนนี้ ฉันว่านะฉันกลับไปนอนดีกว่า ต้อง recharge แบตเตอรี่ซะหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใช้งานหนักอะ เอาละไปนอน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  โอ้บ้านปิดไฟเรียบร้อยแล้วตอนกูออกไปไม่เห็นปิดเลย แล้วยังไงหรือยังไงหรืออะไรกูอยู่คนเดียวใช่ไหมบ้านหลังเนี้ย มั้งนอนดีกว่า นอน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  ห้องไม่มีใครปลอดภัยทุกอย่างนอน โอเค โอ้ไม่นะ ไม่นะปวดท้องโอ้ยโอ้ยกระเพาะเล่นงานกูแล้ว ฉันต้องไปห้องส้วมเดี๋ยวนี้เลยอ่ะโอ้ยทั้งเยี่ยวทั้งขี้เนาะข้าศึกมาข้าศึกมาโอ้ย ข้าศึกมา พิซซ่าทำพิษซะละแดกปุ๊บแป๊บเดียวท่อตรงสุดๆเฮ้ยเฮียมีคนเดินอยู่ข้างนอกนี่กูเห็นแวบๆกด F เพื่อขี้ มีคนเดินข้างนอกนะเมื่อกี้วาย เฮ้ย กูตกใจเลยก่อนดีระหว่างกูดำสนิท กับมีคนมาส่องกูคืออย่างนี้คือสุขภาพไม่ดีนะครับที่ดำขนาดนี้หมายความว่ากระเพาะอาจจะเลือดไหลดำแบบดำเป็นเลือดเวลาเลือดออกในกระเพาะจะดำมากแต่ที่สมบูรณ์นะสภาพสมบูรณ์คือที่ก้อนใหญ่เป็นทรงสวยงามนี่สมบูรณ์นะครับตกลงเมื่อกี้ใครมาหายใจรถประตูกูเนี่ยไม่เข้าห้องนอนกูแล้วเนี่ย เอาดีๆนะ นอนแล้วนะ ห้ามใครกินข้าวเย็นอยู่เมื่อกี้ถือว่าเป็นช็อตที่แบบว่ากลับแกล้ม มีเสียงคนเปิดประตูด้วย 4:37 น.วันที่2เอาละ 4:37 น.แล้วนี่คือบ่ายของมึงเหรอเนี่ย ฉันต้องไปเจอเรนดี้แล้วล่ะ ตื่นเต้นจังเลยจะได้ไปนอนค้างบ้านเพื่อนนะ ไปที่รถเลยไปหาแรนดี้ ตกลงมันอ่านว่าแรนดี้นะไม่ใช่เรนดี้แรนดี้จ๋า มึงบอกว่า afternoon กูนึกว่าบ่ายโมงบ่ายสอง afternoon นี่คือสำหรับกูคือ evening แล้ว 4 โมงกว่าจะ5 โมงเนี่ย ภาพติดตามากเลยเมื่อกี้ ใหญ่มากใหญ่มาก afternoon เราไม่เท่ากันนะครับฝรั่ง afternoon คือ 4:30 กูเพิ่งรู้ Evening ก็ประมาณหัวค่ำประมาณนี้ แรนดี้บอกว่าให้เรามาเจอที่นี่อะ ว่าแต่ทำไมเขายังไม่มาอีกวะเนี่ย ไปดูที่ร้านหน่อยดิเผื่อว่าเขาอยู่ข้างในอะ นกร้องว่า กุ๊กกูกุ๊กกู เฮ้ยเชี่ยดิ โอ้ยอีกแล้วเป็นห่าอะไรชอบกระโดดออกมาเนี่ยไปกันเลยโอ้ยกูตกใจหมดเลยเอ้ยโทษทีโทษทีเพื่อนเออไปเหอะไปตามรถกูมาแล้วกันนะโอเคป่ะได้เลยเจ้านายเอารถไปคนละคันด้วยนะครับเนี่ยจะบอกแรนดี้ออร์ตันเรื่องนี้ต้องจับ TKO นี่ RKO ไม่ TKO อันนี้กลายเป็นรถสองคันเขียวกับแดง ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูท่องเที่ยวปาดเปรียว <laughs> เรามาถึงแล้วโชคดีนะมันไม่ไกลมากอะถึงไงก็เหอะกูเหนื่อยว่ะเพื่อนเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันไอ้ตามมาเลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในดูดีกว่าบ้านปู่กูมีอะไร อ๋อบ้านปู่นี่ไอ้หลังนี้นี่ ไอ้หลังที่เรามา เกิดเหตุตอนแรกที่มีคนเยี่ยวอ่ะ ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงบ้างแล้วมีกองใบไม้ที่แบบว่ากราฟิกคมสุดๆอยู่ด้วยนะนี่ใบไม้นะครับ ใบไม้นะไม่ใช่ลายหินอ่อนเดี๋ยวดูผิด จุกกรูจุกกรู ไงตามเว้ยว่าคืนนี้เรามาจัดแคมปิ้งกันนี้ป่ะแบบจุดรอบกองไฟอะไรอย่างงี้เฮ้ยจริงดิเอาเลยแน่นอนงั้นจัดเลยไปทำความสะอาดรอบๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูไปหาแบบกิ่งไม้มาจุดฟืนให้ได้เลยเจ้านายแบ่งหน้าที่กันผมเก็บขยะรอบๆนี่ไงโอ้โหนี่ไงกูได้กวาดใบไม้แบบ Full HD จริงๆนะมึงจะจุดแค่ตรงไหนมึงก็กวาดแค่ตรงนั้นก็ได้มึงไม่ต้องกวาดทั้งลานขนาดนี้นะทำเนี่ยกองไฟมึงกองใหญ่มากมึงก็เอาแค่แบบตรงกระจุกตรงกลางก็พอแล้วขยันไงทำความสะอาดทั้งหมด16จุดอะคิดดูแล้วกันอะบนหัวผมมีขึ้นบอกอยู่16จุดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะการได้ทำงานที่ไม่ต้องใช้สมองอะผมคิดถึงการทำงานที่ไม่ต้องใช้สมองนะบางทีเราทำงานแบบที่ต้องเครียดที่ต้องคิดเยอะๆมันก็เหนื่อยบางทีแค่อยากทำงานเหมือนหุ่นยนต์ที่แบบเอานี่ใส่กล่องเอานี่ใส่กล่องอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบคิดเยอะมันเป็นการบำบัดอย่างนึงเหมือนกันนะรู้ป่ะเดี๋ยวแลนดี้แม่งเข้าชาร์จกูอีกแน่นอนกูตกใจไป2รอบเพราะแม่งเนี่ยว่าไงเพื่อนรักเธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่าไม่เสือกได้ไหมพี่ เฮ้ยไก่ขันตอนเย็นเนี่ยนะ sound effect random มากเกมนี้เสียงนกเสียงไก่สักพักเสียงหมาเสียงแมวต้องเข้าเชื่อไหมแลนดี้จะโผล่มากองที่16พอดีมาเข้าชาร์จข้างหลังเราครบแล้ว ไม่มาเว้ย น่าเชื่อ สองทุ่ม 18 นาที นี่ปะเนี่ย นี่มึง นี่แลนดี้มาครับ เฮ้ยตื่นแล้วเพื่อน เฮ้ยทำไมกูจำไม่ได้เลยว่ากูหลับไปอ่ะ มึงหมดสติไปเดี๋ยวตอนมึงกวาดพื้นอ่ะ เอ้าจริงเหรอเนี่ย เออเด้มึงไม่กินข้าวมาดิใช่ไหมเฮ้ยก็กินก่อนมานะ ไม่มึงก็หมดสติไปหมดแรงเหนื่อยมากอย่างเงี้ย เออแต่กูเจ็บหัวมากเลยว่ะเพื่อน ไงก็ตามนะนี่กูเตรียมแล้วแคมป์ไฟข้างนอก พร้อมยังฮะพร้อมยังจุดแล้วด้วย เฮ้ยถ้างั้นมึงนำไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไปแป๊บนึงแป๊บนึงปวดหัวโคตรหมดสติไปตอนไหนไม่รู้ตัวครับ โอเค bro งั้นเดี๋ยวพักผ่อนนะแล้วตามมาแล้วกัน โอเคโอเค ไอ้นี่ก็นึกว่าเก็บต้นไม้เสร็จแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา หลังจากพักฟื้นได้สักพักก็อ่ะ เชี่ยนี่มันกี่โมงแล้ววะเนี่ย นี่กูเผลอหลับไปแล้วเหรอเนี่ย ออกไปหาแรนดี้ดีกว่า เพื่อนกูนั่งเหงาป่านนี้ยุงหามแล้วมั้งเนี่ย นี่แรนดี้ เฮ้ยโทษทีเพื่อนโอ้โห อ่ะมาจนได้นะ เฮ้ยโทษทีโทษทีโทษทีเมื่อกี้เผลอหลับนานไปหน่อยว่ะเพื่อนเออไม่เป็นไรหรอก bro นั่งก่อนดีมะ กูอยากจะบอกอะไรมึงซะหน่อยวะบอกอะไรวะเพื่อนเออก็เรื่องเมื่อวานนะดิเมื่อวานมันมีบางอย่างเกิดขึ้นเว้ยกูจะบอกว่ากูแบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลยอะที่เนี่ยที่ต้องมาที่เนี่ยอ๋อโอเคมึงเป็นไรอะนั่งลงนั่งลงอะคุยกันหน่อยดิทำไมถึงไม่อยากมาที่นี่คนเดียวเอ้ยเดี๋ยวก่อน เออทำไมอะเอ้ยเอานี่ไปด้วยพิซซ่ารับรองว่ามันจะทำให้การคุยของเราเนี่ยสนุกขึ้นเว้ยเพื่อนเออโอเคได้เลย พิซซ่าพิซซ่า มองหน้ากูด้วยนี่มองตามมองตามเพื่อนเรามองตาม มีพิซซ่ากับโค้ก นั่งลงนั่งลง กินไปคุยไปได้อร่อย อ่ะ ไงคราวนี้ กด E เพื่อกินพิซซ่ามัมมัมเมื่อวานเนี้ยจำได้ป่ะเมื่อวานเนี้ยตอนกูออกมาจากบ้านเว้ยกูรู้สึกเหมือนแม่งมีใครบางคนอ่ะแม่งจับตาดูกูอยู่อ่ะนั่นแหละคือสาเหตุที่กูขอให้มึงมาค้างกับกูด้วยกูไม่กล้าไม่อยากอยู่คนเดียวเว้ยเพื่อนก็มีเหตุผลนะแล้วอีกอย่างนึงอ่ะคือกูอ่ะเผลอไปทำอะไรบางอย่างมาเว้ยเป็นบางอย่างที่แบบอาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงเลยอ่ะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบทำให้ใครบางคนแค้นกูอยู่ก็ได้อ่ะเอ้ามึงไปทำอะไรมาเฮ้ยมันยากที่จะอธิบายว่ะเพื่อนอยากรู้จริงเหรอเอ้าแล้วมันคืออะไรอะมึงพูดมาขนาดนี้มึงก็เล่ามาเหอะมึงไปทำอะไรมาเนี่ยคือกูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะเว้ยแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอะกูเคยไปบูลลี่ใครสักคนหนึ่งแบบหนักมากเลยอะแบบเกือบทำให้มันตายเลยอะเอ้ยเอาจริงดิ เออแล้ววันก่อนกูเห็นมันน่ะอยู่ที่ร้านกับข้าวนั่นแหละร้านข้าวที่มึงไปกินน่ะมึงจำได้ป่ะกูก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหาเขาเลยนะเว้ยคือกูไม่รู้เรื่องจริงๆเพื่อนแต่ประเด็นคือเขายังมีชีวิตอยู่แล้วเขาก็ยังโอเคดีอะแต่ตอนนี้กูรู้สึกผิดมากเลยอะโหเพื่อนโคตรแย่เลยว่ะเอางี้เรามาภาวนาว่าคงไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นแล้วกันเนาะเอาง่ายเพื่อนเราเคยไปบูลลี่คนอื่นไว้บูลลี่หนักจนทำให้เขาเกือบตายเลยนะนี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนมีคนตามอะไรเงี้ยรู้สึกผิดด้วยคงหลอนๆหน่อย ตี 1:48 นาที นะครับเราลุกขึ้นมา แล้วก็พูดว่า โอ้พระเจ้าช่วยห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ยแม่ง โอ้ยกูต้องเยี่ยวแล้วกูปวดเยี่ยวมาก ถามแลนดี้ดีกว่า นี่ แลนดี้นอนอยู่ตรงนี้เพื่อนแลนดี้ ต้องการอะไรอะเพื่อน เฮ้ยห้องน้ำอยู่ไหนวะปวดเยี่ยวอะเออมึงเห็นในกระท่อมเล็กๆข้างนอกปะล่ะอ๋อเออทำไมอะ เออนั่นน่ะห้องน้ำมึงไปเลยโอเคขอบใจมากเพื่อน ห้องน้ำอยู่นั่นเหรอ เปิดไว้ก่อนแล้วกันเผื่อกูวิ่งกลับมา กระท่อมเล็กๆนี่ไง กระท่อมที่แปลว่ากระท่อมอ่ะไม่ได้แปลว่าใบกระท่อม นี่ไงเยี่ยว โอ้ย แล้วเราก็เยี่ยวลงไปเหมือนแบบเสียงเหมือนสเปรย์ กระชอกนิดๆกลับไปที่กระท่อมดีกว่า ไอ้เชี่ยโอ้ โอ้ เอ้า ใครวะ พระเจ้าช่วยนั่นเสียงใครกรีดวะเจโร่เจโร่อยู่ไหนอะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยเราเล่นเป็นแลนดี้ครับตอนนี้เจโร่เจโร่เพื่อน โอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย เชี่ยยังเดือดยังเดือดเลยคือมาแก้แค้นจริงๆครับ แล้วชายคนนี้ก็ถูกจับนี่คือคนที่บอกว่านั่งง่วงอยู่ในร้านอาหารนี่ ใช่ป่ะ ที่บอกอย่าเสือกเรื่องกลัว คนนี้แหละครับ Silent Flames ครับ เปลวเพลิงที่เงียบงันตีความได้หลายแบบเลยพอมารู้เรื่องนี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าไฟในใจฉันน่ะความโกรธที่ถูกคุกรุ่นอยู่ข้างในแบบเงียบๆเขาไม่พูดอะไรเลยสักคำเขามาเพื่อเก็บเขาไม่ต้องการคำขอโทษใดๆแต่กูเกี่ยวอะไรด้วยเจโร่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยกูมาเป็นเพื่อนมันเฉยๆซวยชิบหายแตกคากองไฟครับแล้วไฟก็ดับลงเรียบร้อยครับเนี่ยคือตอนแรกตอนต้นเกมจำได้ว่าไฟติดพอแก้แค้นเรียบร้อยไฟดับนี่คือแบบว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ยืดเยื้อนะคือ make sense ที่สุดแล้วถ้าเคยไปทำใครเขาไว้ขนาดนั้นน่ะแบบเขาเกือบตายอ่ะไม่แปลกเลยที่เขาจะแค้นเรานะครับอยากจะเอาคืนถึงควรใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับทุกคนอย่าไปทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นเลยจริงๆใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ยพยายามทำดีให้กันเข้าไว้นะครับหรือถ้าทำดีใส่กันไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดอย่าไปรังแกใครหรือทำให้ใครรู้สึกคับข้องใจเพื่อให้แบบเป็นความสุขของเราให้เราสนุกคนเดียวแต่เขาเป็นทุกข์อย่างเงี้ยอย่าไปทำมันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้กับคุณก็ได้และนี่คือ Silent Flames นะครับเปลวเพลิงที่เงียบงันนะก็ดีชอบอะไรแบบนี้ชอบการจบที่แบบว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะก็หวังว่าจะได้อุทาหรณ์สอนใจจากเกมนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตล่ำลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ บ บ๊ายบาย ไม่เสือกได้ไหมพี่